มาทุกคนเราก็จะมากินกุ้งแม่น้ำยักษ์ย่างสดๆเลยนะครับผมตัวนี้นะมีแต่ตัวบิ๊กๆเลย
อื้อฮือ
อร่อยเฉย ซีฟู้ดปลาร้า
เฮ้ย
มาทุกคนเราก็จะมากินกุ้งแม่น้ำยักษ์ย่างสดๆเลยนะครับผมตัวนี้นะมีแต่ตัวบิ๊กๆเลยบอกเลยนะครับน่ากินมากมาเราไปย่างกันบรรยากาศยามเย็นที่หน้าบ้านครับผมใครชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับทุกคนมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบปลาร้าด้วยฝีมือพี่เสือทำเองใช่ไหมเหมิง
ใช่ครับพี่
บอกเลยว่าสุโขย
อร่อยแซ่บ
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปย่างกันให้เรียบร้อยนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
เหมือนไงครับ
วันนี้ครับอยู่ในช่วงเสือกินแซ่บครับผมทุกคน วันนี้ครับขอเสนอเมนูกุ้งแม่น้ำย่างกับบรรยากาศแบบว่าเหมือนมาตั้งแคมป์อยู่หน้าบ้านนะครับพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดปลาร้านัวๆแซ่บคักพี่น้องก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนที่ยังติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวไทยชาวสปป.ลาว
ครับ อื้อฮือ ใช่ครับ อืม ครับผม อา
กัมพูชา ออสเตรเลีย ไนจีเรีย บรูไน อเมริกา เกาหลี ญี่ปุ่น จีน
ทุกประเทศทั่วโลกขอขอบคุณมากเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับสะดวกสละเวลานะนิดเดียวครับคนละ1ไลค์
ครับ นิดเดียว ใช่
ทำให้พี่เสือกับมึงเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับยังไงฝากด้วยนะครับทุกคนมาวันนี้ก็จะมีกุ้งนะครับตัวนี้เนี่ยซื้อมาโลละ299ก็ได้ประมาณนี้ครับก็ประมาณโลนึงนะครับผมแล้วก็มีแตงกวา
ใช่ ครับผม ใช่ แตงกวา
แต่แล้วก็น้ำจิ้มแบบสุดแซ่บของพี่เองนะโอเค
ใช่ครับ
มาเดี๋ยวนี้ลุยกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวพี่
ดูครับกุ้งตัวใหญ่ๆครับผม น้อง
อื้อฮือ
อุ้ยอุ้ยกุ้งนี้โกรอ่ะเอ
ครับ
้
รู้อยู่แล้
ยโอเค
ว ทำเป็นกระตุกกระตุกครับผม
ลุยเลยดีกว่านี่น้ำจิ้มพี่เองบอกเลยนะครับโอ้โห
นี่ครับ ตอนๆนะครับ
มาปกติกินกุ้งแกะไหม
แกะดิ
อยากมีคนแกะให้ครับ
แกะไม่เป็น
ไม่ได้ให้เองแกะ
อ๋อ
หมายถึงสาวไม่มีไง ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ใช่
อยู่คนเดียวไปก่อน
อยู่คนเดียวก็ด
มาครับผมพี่น้องอุ้ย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 พี่น้องมึงครับ
ี
อ้วนๆเลยอ่ะ
อ้วนๆแซ่บๆโคตรมืดเลยตรงเนี้ย
อ้วนอ้วนอ้วน มา
อืม
เดี๋ยวพี่เปิดพิธีก่อนแล้วกัน
โอเคครับพี่
นี่ครับ
อืม อื้อหือกรุบกรับ
อร่อยเฉย โอ้โหน้ำ
แซ่บเลย
จิ้มอร่อยมากอ่ะ
อื้อหือโวยตัวเองป่ะเนี่ย ต้องชิม ของอย่างนี้
บอกเลยน้ำจิ้มบอกเลย
ครับต้อยๆนะครับ
อันนี้คือซีฟู้ดแบบว่า ซีฟู้ดปลาร้า
เฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยจริง อร่อย
พี่บอกแล้วน้ำจิ้มพี่มันแบบสุดจัด
อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริงไม่ได้อวยไม่ได้แบบอะไรเนาะอร่อยจริง
ผมบอกเลยเป็นผู้ชายที่ทำได้หมดพี่น้องเบิ้งครับหัวกุ้งดูดิมันเยิ้มๆ ไปครับ น้ำจิ้มคือสุดมาก
ใช่
หยิบเลยน้องเหมือนอยากกินกุ้งมาก
โอเค ใช่ครับบ่นตั้งนานแล้วผมอยากกินแบบกุ้งแบบย่างอะไรเงี้ย เพิ่งจะได้กินวันนี้เลยฮะ อันนี้เก็บหัวไว้ให้พี่นะครับเพราะว่าผมกินหัวไม่เป็น นี่ครับ ตอนแบบนี้ครับเราจะไปแกะกันก่อน
บรรยากาศคือดีมากครับทุกคน
ใช่เพราะว่า
ดีดี
แต่ว่าตอนนี้มันก็แบบเริ่มมืดแล้วนะมันไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่
นี่ครับนั่งกินหัวไอ้น้อง ดูสิ โอ้ย จิ้มหัวดู
โอ้เป็นแซ่บกันเนาะ อืม เอาผมบ้าง โกยโกยครับโกยโกยโกยขึ้นมาแล้วก็
แซ่บแซ่บ แตงครับผม
ตัดแตงบ้าง
มีคนถามว่าแบบพี่เสือคิดมากไหมเครียดไหมแบบอยู่น้อยอะไรเงี้ย
ก็ต้องมีเนาะ
มีบ้าง
อืม
มีบ้างครับมีบ้าง แซ่บแซ่บ นี่กินจนค่ำเลยทุกคน
อืม
ทำตั้งแต่บ่าย 3แล้วเนี่ย
อืม
ไปซื้อของเตรียมของทำน้ำจิ้มตอนแรกทำเสร็จอะร้อนมากแดดร้อนมาก
ใช่ก็เลยนั่งพักก่อน
ว่าอุ้ยแซ่บหลายพี่น้องครับ เขาบอกคนแกะกุ้งไม่เป็นจะเลือดนะมันจะทิ่มเล็บ
ใช่เหรอ
ใช่
แกะเป็นเพราะว่าผมชอบกินกุ้ง
แสง
แสงเบิดแล้ว
ดูมันกุ้งดิ
นี่ครับของผมบ้างครับ นี่ครับต้อยๆอย่างนี้ครับ ต้อยๆต้อยๆแล้วก็ใส่เข้าปาก
ยอด
อร่อยจริงๆ
คนอะไรไม่กินหัวกุ้ง
อ้าว
เปลืองนะเนี่ยเปลือง
ไม่เปลือง
เปลือง
ไม่เปลืองเพราะว่าผมอ่ะเขาบอกว่าถ้ากินหัวกุ้งเยอะเดี๋ยวมันจะเวียนหัวแต่ว่าผมอ่ะ200 IQ ไงเวลากินเข้าไปอ่ะเหมือนว่ามันจะเป็นลด IQ ของผม ผมก็ได้ไม่กินนะครับ เป็นแซ่บครับ นี่ครับกุ้งที่มันไม่มีหางเพราะว่าผมแกะออกนะครับ อยากทำคลิปแกล้งแบบคนข้างๆอยู่แต่ว่าผมไม่รู้จะทำไงคนดู
ยากอะยากเห็นไหมล่ะแกล้งมาก็แบบยาก
ไม่ครับผมไม่อยากทำไอ้ที่ผมแบบไม่ลงคลิปว่าไปแกล้งพี่เสืออย่างเงี้ยเพราะว่าผมไม่อยากทำ
ทำเถอะ
เดี๋ยวแกร้องไห้
อยากโดนอยากร้อง
ท้าทายอย่างงี้
เอาแค่ 2,000 ไลค์มาคลิปนี้มาขอแค่ 2,000 ไลค์นะเชื่อพลังคนดูเชื่อว่าคนดูทำได้ไหม
ทำได้อยู่แล้วคุณดูสุดที่น่ารักของผมเนี่ย
ดูดิตัวเริ่มเทิมเลยอ่ะ
โอ้ นี่ครับผมบ้าง ผมไม่ค่อยอลังการนะเพราะไม่มีหัวของเขาอลังการไง แต่ของผมมันธรรมดาก็ไม่แปลกหรอกที่ผู้หญิงถึงเลือก
โอ้โหมันกุ้ง
ว้าย
อุ้ย ดูดิ ให้ดีนะเดี๋ยวหนวดมันทิ่มมือ มาครับ
สุดจริงๆ เรียกแต่แบบนี้
ครับไอ้ก็แกะหัวให้พี่ด้วยดิ
แกะหัวอะไรพี่กินหมับคำเดียว
ไม่ต้องแกะหัวออกอย่างนี้
แกะว่ามันแกะไม่เป็นหรอก
ก็ไม่เคยกินก็แกะให้พี่ไงหัดดิ
แล้วผมจะไปรู้นะไม่หรอมันแกะยังไง
เอามือแกะ
แล้วถ้าแกะแล้วมันกินไม่ได้เหรอ
กินได้
ได้
แกะแค่เปลือกมันออกอ่ะ โหน้ำจิ้มอร่อยมาก
ใช่ใช่ เซ็ตอีหลี น่าจะมีคนเป็นแบบผมนะไม่กินหัวกุ้ง กินตัว
ไม่มีหรอก
มี
ไม่มี
คนเขามีกันเขารู้กันอยู่
กินอย่างนั้นอะเปลือง
เอาคุณดูครับใครว่าเปลืองหรือไม่เปลืองคอมเมนต์มาแต่ว่ามันไม่เปลืองหรอกใช่ไหมคนดูเพราะว่าเราซื้อมาแล้วเราก็ต้องกิน
กินก็กินให้มันหมดให้มันคุ้ม
ก็สมมติถ้าให้พี่กินหัวใช่ไหม
หัวนี่ไม่สุกมีหัวไม่สุกด้วยหนึ่งหัว
นี่ครับ
ทุกคนจะค่ำแล้วนะครับตอนนี้ มันค่ำแล้วแหละ
แต่ว่ายังสู้ปรับแสงอยู่สู้ความมืดอยู่ตอนนี้ เนี่ยกินทั้งเปลือกเลยนะ อือหือ อือหือโอ้ย
แบบผัก นำเสนอเมนูแซ่บๆกันเข้ามาได้นะครับ
ให้เต็มร้อยเลยเมนูนี้
แล้ว2ตัวเอาไปคนละตัว
ครับพี่เอาไม่ได้ให้ผมหมดเหมือนคลิปผ่านๆมาเลยพี่ปกติให้ผมกินหมดเลยนะ
เอาไปเลย
อ๋อ
กินหัวด้วย
นั้นพี่กินไปดีกว่าเพราะว่าผมอยากให้พี่กินอิ่มเยอะๆช่วงเนี้ยเพราะว่าพี่เสือแกเครียดนะผมก็ให้แกกินเยอะๆแบบนี้แหละเป็นน้องที่ดีนะครับ
คนไม่อยากกินหัวหาข้ออ้าง
อะไรไม่เกี่ยวเลยผมว่ากินหัวผมก็กินได้ผมชอบกินหัวเหมือนกัน
หาข้ออ้างให้ดูดี
แต่ว่า <laughs> คนดูมองไม่เห็นหรอกอ่ะเห็นแค่ในคลิปแต่ว่านอกคลิปแบบผมก็ช่วยนู่นช่วยนี่ผมรักพี่ชายผมนั่นแหละอยากให้กินเยอะๆคนหวังดีก็ผิด อะไรวะนี่
แซ่บ
อีหลีเด้อ
แซ่บอีหลีครับ
ครับผม
ว่าในตัวครับสุดยอดจริงๆครับวันนี้เอาจนค่ำเลยยังไงก็คลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ
นึง คำสุดท้ายครับ
อยากให้กินเมนูอะไรเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆกดหัวใจทุกคอมเมนต์เลย
คำสุดท้าย
ไปครับต้องลาไปแล้วครับเพราะว่ามืดแล้วเดี๋ยวเก็บของอีกบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
มาฮะ